สวัสดีครับ ผมขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามากดติดตามกับช่องผมนะครับ แฟนๆแม่น้ำหนึ่งนะครับ ใครได้ดูคลิปที่แม่น้ำหนึ่งนะครับไลฟ์สดแสดงความยินดีกับลูกเพจบ้างครับ มีบางช่วงบางตอนนะครับ ที่ทางแม่น้ำหนึ่งนะครับ บอกว่านะครับจะบอกเลขฟันงวด 16 สิงหาคม 2563 นะครับ ทางแม่น้ำหนึ่งได้บอกไว้นะครับว่าจะบอกในไลฟ์นะครับ หรือในกลุ่มของสมาชิกแม่น้ำหนึ่งนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะมาบอกข่าวดีสำหรับแฟนๆแม่น้ำหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับ ทางแม่น้ำหนึ่งได้ปล่อยเลขฟันแล้วนะครับ เรามารับชมคลิปบางช่วงบางตอนที่ทางแม่น้ำหนึ่งนะครับ ได้บอกไว้ว่าจะให้ฟันเลขอะไรนะครับ ไปรับชมคลิปกันได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวหนึ่งดูให้นะว่างวดหน้าหนึ่งจะฟันตัวเดียวตัวไหน ตัวเดียวหนึ่งบอกแล้วว่าตัวฟันหนึ่งไม่เคยหลุดเลยสักงวดเดียว ไม่เคยหลุดเลย หมูจะจิ้วหมูจะจิ้วหมูจะจิ้ว
เรียกไปเชียร์มันแบบ
ขอพูด ไม่เคยให้ มันเคยให้ปะล่ะ
ไป
มันโนโนอย่างเดียวแหละเนี่ย
เมื่อวานนี้ ไปยายจะถาม เมื่อวานนี้บอกว่า ให้สมัยเนี่ยจำให้ไอ้นี่บอกว่า no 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 ทำลอตเตอรี่
ทำไมเดินเขย่งตีนอย่างนั้นน่ะ
เขามาขายไง ชอบเดิน
อ๋อนึกว่าขาเจ็บ
ตลาดไปซ้ำน่ะ ลอตเตอรี่เขามาขายเมื่อวานนี้ใครก็บอกว่าให้สมัยเนี่ยจำให้
ยินดีกับคนที่ได้นะคะ
โบบอก
ยินดีคนที่ได้แล้วไม่ต้องดราม่าค่ะ หนูให้แค่ตัวเดียวนะจ๊ะ คนที่ไปตามเพจอื่นเพจปลอมแล้วบอกว่าหนูให้รัฐบาลวันละเลข ตั้งสติ ตั้งสตินะคะ ตั้งสติ ตั้งสติ ตั้งสตินะคะ ตั้งสตินะคะ งวดนี้หนูให้ 781 นะคะ แล้วก็เลขทูปคือ 138 นะคะ แล้วก็บอกแล้วว่าให้ซื้อออมสินด้วย แต่หนูไม่รู้มันไม่มีธกส ออมสินออก 38 ตรงๆ เนาะ แล้วก็รัฐบาลไทยมาตัวฟัน1นะคะ ใครวิ่งลูดรวย แต่เลขข้อมือ 891 กับเลขทะเบียนรถใหม่ ซึ่งถ่ายลงแล้วทั้งหน้าเฟซแล้วก็ในเพจนะคะ ลงหมดแล้ว เลขทะเบียนรถใหม่ของคุณยายคือ 0918 หนูก็ไม่ได้บอกให้ลูกค้าตามอยากซื้อก็ซื้อเพราะหนูให้รัฐบาลไทยตัวเดียวอยู่แล้ว ใครตามก็ได้ใครไม่ตามก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่าให้เป็นแนวทางฟรีๆอยู่แล้ว ส่ว
วันไหน
นงวดหน้านะคะ เขาชอบ
เอาไปไหนไหน
ต้องเอา3ตัวหน้าปะเอา3ตัวหน้า3ตัวหน้า เอาเป็น3ตัวหน้านะ เพราะว่า3ตัวท้ายมันเป็นเลขเดียวกัน
ไปมันนั่งเล่นไปมันนั่งเล่นเพราะว่าอะไร
อะไรอะดูดิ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  ดูดิดูดิไม้เลขอะไร เอามาให้หนูดูหน่อย
131
ไม่ใช่สิโอเค เดี๋ยวดูว่ามันจะเข้าตัวเดียวกันกับแม่ไหม ไอ้ลุงถ่ายไปก่อนถ่ายไปก่อน น้องไม้มันจับไอ้ไม้มันจับลอตเตอรี่หมานงวด64มันจับมาตั้ง มันจับ30กว่าใบน่ะที่ไปทำบุญวัดสมานมิตรน่ะมันลูดแถวเลข6มาหมดเลยพอไปตรวจดูโอ้โห64ทั้งนั้นเลยไม้เอ้ย เดี๋ยวของงวดหน้าตัวฟันนะคะรูดหนึ่งยินดีด้วยค่ะลูกค้า ไม่ต้องแบบไม่ต้องซีเรียสนะคะเล่นหวยตัวเดียวไม่จนไม่ตายไม่จนแน่นอนหนูบอกตามหวยหนูตัวเดียวไม่จนแน่นอนหนูฟันว่าตัววิ่งรูดหนูการันตีแล้ว confirm ว่าหนูไม่เคยหลุดเลยสักงวดเดียวคือตัววิ่งตัวฟันตัวรูด หนูไม่เคยหลุดนะคะงวดนี้หนูฟันหนึ่ง ไม่ได้ตัดเลยหนึ่งอะตัดแต่ว่าตัดไม่เยอะหนึ่งเล่นไปแค่ประมาณ 5,000 เพราะว่าหนึ่งซื้อไม่ทันตอนนั้นอะ หนึ่งบัญชีมันใช้ไม่ได้หนึ่งก็เลยได้ซื้อติดไว้ 5,000 ก็เลยได้มา 5,000 แล้วก็ได้ออมสินมา ออมสินได้มาประมาณ3เจ้าก็เลยเดี๋ยว หนึ่ง จะมาลงให้นะคะสวัสดีค่ะข้อมือเห็นแต่ใช่ข้อมือยินดีด้วยนะกับคนที่ได้กับเลขทะเบียนรถยินดีด้วยคนที่ได้ งวดหน้าให้อะไร
แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ แม่น้ำหนึ่งครับให้ฟัน5 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ หรืออาจจะเล่นเลขหางเดียวก็ได้นะครับวิ่ง5บนล่างหรือเล่นการซื้อรุ่นครับ ซื้อได้ลำดับเลข 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 หรืออาจจะตัดเล่นเลขจุดประทัดก็ได้นะครับ53 แล้วก็56นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะ